มันจะปูเลยว่ามันไม่ อาจจะมันไม่ได้หรอกว่ามันจะปูเลยว่ามันไม่ติด แต่ไม่
พี่น้องของเราไปสามเดือนหรอก
ก็ได้นะเราไม่ต้องใช้คนตลอด
มันจะหน้าแบบเนี้ยค่ะ
มันมีหลายขนาด
ขนาดที่ต้องทำ
ใช่
ที่แบบอยากอะไรก็ได้ แต่อยากได้ผม อยากได้ผมบำรุงประมาณนี้
ถ้าอันนี้มันสปาเจลเขาก็เปรี้ยวได้ ใช่ อันนี้สปาเจล
ไม่
เขาเรียกว่าเขาก็หมักน้ำแดงอันนี้ก็คือแข็งแรงก็เปรี้ยว
ไม่ช่วยเลย แรงเอาไปเลย ถ้าคือชาวคุณแทนจากมันแค่บอก แทนจากที่ อันนี้สามวันแล้วแต่แบบ
เนี่ยค่ะที่ประดับก็คือสปาเจล
ก็อาจจะมันไม่ตรง มันไม่ตรงจุดเลยแล้วก็เหมือนเขาหรอกเพราะว่า
เราต้องม้วนม้วน
ที่ทำงานมัน
เราต้องม้วนม้วนมันจะเหลือ
แล้วถ้ามันแบบ
เอาฝั่งไหนครับ เอาเปิดฝั่งไหนเปิดฝั่งเป่ากันนะครับ เปิดผมเอาขึ้นเลยครับ
ถ้าปกติ เราจะไม่เคยทำตอนที่ มา
ว่าเรียนมปลาย
ต้องต่อเลย
เดี๋ยวไปเซ็ตผมวันนี้แต่งหน้าทุ่มหนึ่งนะครับตัดหน้า 1 ทุ่ม
ว่าไม่มีเนื้อในมันไม่มีเนื้อใน ไม่ช่วงน้องเสีย
ถ้าสปาระหว่างสปาโซกับแบบเย็น อันไหน อันไหนดีกว่า
จริงๆอ่ะจากสปาเปลือมันจะดีกว่าเย็นถ้าอ่อน ถ้าด้านเย็นอ่ะ อันนั้นว่า
อาหารไม่ถึง
ใช่
โตเกียว
นี่
น้ำยามันใช้มันคนละแบบ
โตเกียวน้อยพี่น้อง
ไม่ น้ำยาไอ้สปาเจลจะเป็นแบบน้ำยายืดอะค่ะ
โตเกียวน้อย
ใช่ค่ะแต่ถ้าว่าน้ำยาแบบมันเป็นน้ำยาที่เป็นน้ำน้ำหยอดๆอะค่ะใช่มันคือแบบเย็นน้ำ สายบำรุงมันจะ
อันนั้นถ้าสมมติว่าถ้ามันแห้งปุ๊บมันไปฟูเลยใช่
หมายถึงแบบเย็น
ต้องใช่ใช่
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นสปาเจลมัน
ถ้าได้สปาเฟอร์อ่ะ
โตเกียวตะวันตกประเทศ11 ใช่
จะเป็นสายบำรุงเยอะกว่า ก็เหมือนเป็นน้ำยายืดนะคะแต่เรามาแบบเย็นอะที่เห็นมันจะเป็นน้ำน้ำใช่แล้วแหละ
เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทำผมที่บ้าน เดิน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 กลับบ้าน <laughs> อ้าว ผมสั้นนะข้างหลัง ผมจะสั้นแบบนี้นะครับหัวเราจะเป็นแบบนี้ นี่ โดนใจ FC ปะ พอใจหรือยังเธอ ตอนนี้กำลังเดินเข้าบ้านครับ ร้านตัดผมอยู่หน้าหมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านก็ประมาณ100-300 เมตรอะไรอย่างเงี้ย ครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปทำผมขึ้นมันก็จะเป็นแบบ ทำผมขึ้นเป็น feel แบบเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ย ทรงผมโฟร์ ทรงผมพี่โฟร์ <laughs> ขอบคุณครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะเชื่อปะ <laughs> แต่ก็ไปกินโปรตีนดีกว่า อันนี้หน้าหมู่บ้านนะครับหน้าโครงการหมู่บ้าน เดี๋ยวก็ได้ย้ายออกแล้ว บ้านหลังใหม่เสร็จก็ตอนนี้ก็ได้ย้ายออก แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ย้าย กู้จุกกู้จุกกู้จุกกู้กรีจิกรีจิกรีจิกรีบรรยากาศดีใช่ครับ บรรยากาศหน้าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านบ้านหนุ่มโสด ลูกสอง ครองใจแฟนๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กระเป๋ามาแล้วครับ ถ้าเจนนี่ยังไม่อันนี้ก็อาจจะไปแวะบ้านพี่เจนนี่อยู่ พี่เจนนี่นางนั้นไง นางไลฟ์สดวันนี้ มักเจ้าครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ยังเมตตาการุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่เดียว แว่นตาอยู่ในกระเป๋าครับ แว่นตรา ถ้าหากจะตายก็ตายไปแล้ว Rush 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 ไหนช่วยมาแล้วบอก
ยังทุ่มกว่า
ตะย่านแท้ รถล้มพะนะ
เอาแล้วสนุก จะเรียนเลยนะคะรถ กำลังไป
แม่เปิดไฟให้หน่อย
ต่อกันหน่อย
เปิดไฟ ใสๆเลยทรงนี้ใช่ครับพี่น้อง แป๊บเดียวตัวเป็นตัวเกียว อันนี้ว่าตะมูว่านตัวนี้ แมันบอก
ใช่เหรอจ๊ะ
มันจะเป็นโฟร์นะไอซีบอก มันจะเป็นโฟร์ตลอด
ที่บอกอยู่
ก็เปิดให้ FC ดูไง reference โชว์ว่านี่จะเป็นโฟร์ reference
ที่จริงเราจะโคตรสนอง
FC ห้องเป็น FC โฟร์ไลน์ดิ
อ๋อ
เมียนเพียบ เราจะหนวดเลยไหมจ้าเราเคลียร์โต๊ะหนวดไหม ไม่ให้ทำเลย ทุ่มหนึ่งนั่นแหละ
อีก20 นาทีนึง
ใช่ พี่น้องเขาจะคือว่าได้ยินเขาคือว่าอยาก ป้าอันนี้เต็มหลังตู้ยกขวดอันนี้ แฮปปี้นิวเยียร์
กินอันนี้ไหมน้ำพริกหมูผัดน่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวสวยร้อนๆมาให้มันอร่อยนะ
มันบอก
กินไหม
ก็เป็นตายนะ
หมูยอมีแท่งหนึ่งอยู่นะ
สเกนเนี่ย หมูยอเหรอ
แม่ถ้าบอสจะกินเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อข้าวสวยร้อนๆมาให้
ก็ได้นะแม่
โอเค
กับน้ำพริกหมูผัดหรอ
ใช่
แล้วมีอะไรอีกข้างเคียงก็ยัดเยียดเข้ามาหน่อย
ในตู้เย็น ก็หมูยอพริกหมูผัดก็อร่อย เดี๋ยวเวฟน้ำพริกหมูผัดกับเวฟหมูยอให้
ได้ นี่ไงท้ายทอยใช่ครับเปิดท้ายทอยแล้วเรียบร้อยวันนี้เปิดท้ายแล้วจ้า เปิดท้ายแล้ว ฟินขับขอนแก่นมวนกรุ๊ปตอนนี้เขา
แก้บน
ฟอนกล่องเง่า มันกินอย่างนี้หมาเหรอ อันนี้คือของยูเหรอ
อะไร อะไรบอส แม่ ซื้อยูยื่นแอนยู
ศิลปินเขาหูยูเอ็นบาวางเขาไปแต่ง ชุดเรียนหรอเพลงแต่เพลงเนี่ย
มีคนมาถามหนูก็เลยบอกไม่ก็
ย้ำลงกลุ่มเลยนะเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเขาเข้าใจอย่างนั้นมาริโอก็บอกว่า
เป็น ใช่ก็เลยว่าอัน
ย้ำบอระวังเด้อ
ก็เลยว่า
ระวังแบบว่าบอเตรียมชุดมาสักคนสินะ
โลกบอลนี่เราบัวบาเตอร์ไหนกับเขาจะในฉันก็ประกล้าปาก
บอกย้ำไปแน่เพราะว่าฉันบอกมั่นใจว่ามันจะ ตามที่ห้องอันนี้บอ เกิดขึ้นได้เสมอกับ Tokyo Music
ที่สุด สำหรับใช้แค่ ขึ้นเต้ยเนาะ
ใช่
หลังบอสอ่ะ
ใช่
ใช้หลังบอสจบ
แมน ทุกคนจะเป็นนักเรียนหมดแม้กระทั่งแดนเซอร์ไงเพราะว่าหลังบอสมันเป็น อ๋อมันเป็นเต้ยลานี่ ถ้าหากจะตายก็ตายไปแล้ว ทรงผมนี้น่ารักขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เคยกินโปรตีน ตาเด็กน้อยพะนะ <laughs> น้องโตเกียวเวอร์ชั่นแบบผมสั้น ขอทรงนี้นานๆได้ครับ จัดให้ ทรงนี้เข้ากับหน้ามากครับผม กี่เปอร์เซ็นต์ ให้ความหล่อจะเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ให้ความหล่อกี่เปอร์เซ็นต์จ๋า13มาลำปางใช่ครับ อำเภอเมืองลำปางเจอกันแน่